สวัสดีครับ วันนี้นะฮะวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะฮะวันนี้จะมานำเสนอ 3 คันนะฮะของสิ้นเดือนนี้ที่จะส่งล็อตสุดท้ายของสิ้นเดือนนี้นะฮะผมโอเค ก็จะไป 2 จังหวัดนะฮะก็จะมี 2 อบจนะจังหวัดเลย 2 คันนะฮะเป็น 30 ที่นั่ง 2 คัน นะฮะส่วนคันนี้ก็จะไปที่บ้านไร่นะฮะเทศบาลบ้านไร่ตำบลบ้านไร่ราชบุรี หรือลำดวนสะดวกนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำคร่าวๆนะฮะ พอดีรถ 3 คันนี้นะไปคนละจังหวัดไปคนละภาคนะฮะแต่พอดีอยู่ธีมเดียวกันพอดีนะฮะฟ้าชมพูอะไรเงี้ยสวยงามดี เราก็เลยมาจับถ่ายรูปคู่กัน นะฮะตอนนี้นะฮะก็คือสถานการณ์โควิดระบาดนะฮะตอนนี้รถรางกับเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนมาเป็น ใช้บริการประชาชนนะฮะอย่างเช่นอุดรธานีเขาใช้รถรางของเราเนี่ยนะฮะของ DG เนี่ยนะฮะไว้รับขนส่งนะฮะจากบขสนะฮะเข้าเมืองนะเข้าจุดคัดกรองนะฮะเพื่อที่ประชาชนจะได้ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนั่งรถกระจัดกระจายอะไรอย่างเงี้ยสามารถควบคุมได้นะฮะเข้าจุดคัดกรองก่อนนะครับ เราก็อาจจะเขาเรียกอะไรปรับเปลี่ยนในการใช้งานของรถรางนะฮะ มาใช้ในการในเข้าให้เข้ากับยุคนะฮะนี่นะครับผม ส่วนลวดลายผมว่าไปในคลิปรายละเอียดของก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ นี่นะหลาย ๆ จังหวัดนะฮะก็อาจจะใช้ประโยชน์ทางด้านนี้ของรถรางก็ได้นะฮะเพราะว่าชั่วโมงนี้นะฮะเห็นไหมอย่างราชบุรีนะดำเนินสะดวกนะฮะตลาดน้ำอะไรพวกนี้อาจจะต้องปิดหมดนะฮะอย่างของเลยก็จะเป็นแก่งคุกคูจะเป็นสกายวอล์กอะไรพวกเนี้ยก็น่าจะปิดหมดเหมือนกันนะฮะก็แตกต่างนะก็เลยต้องมาใช้ในการอำนวยความสะดวกต่างๆนะแล้วแต่แนวคิดนะฮะ นี่นะครับผมก็ลวดลายก็คือ สีสันสวยงามนะฮะตามนี้นะครับ นี่นะฮะก็จะเห็นว่าคันสีชมพูจะคันเล็กกว่านะครับ เพราะว่าเป็น 20 ที่นั่งนะส่วนสีฟ้า 2 คันจะเป็น 30 ที่นั่งนะครับ งานดีๆจาก DG Service Car นะฮะช่วงนี้ เป็นช่วงโควิดนะฮะดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับผม นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดู